สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ และพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะมาสรุปพูดถึง เรื่องพยาธิโดยรวมนะครับเพราะว่าผมพูดแยกไว้3คอนเทนต์แล้ว นะครับเกี่ยวกับเรื่องพยาธิภายนอกภายใน พยาธิเม็ดเลือดแล้วก็พยาธิในระบบทางเดินอาหารเนาะ วันนี้ก็จะขออนุญาตพูดรวมเป็นภาพรวมเพราะว่าโดยละเอียดให้พี่น้อง FC คนเลี้ยงสัตว์ให้ทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องพยาธิ ผม เน้นมากพี่น้องครับการเลี้ยงสัตว์นะ ถ้าพี่น้องดูแคลนเรื่องพยาธิพี่น้องมองข้ามเรื่องพยาธินี้ สัญญาสาบานได้ว่า ไปไม่รอดครับพี่น้องไปไม่รอดจริงๆอย่ามองข้ามพยาธิครับพี่น้องต้องให้ความสำคัญกับพยาธิผมพูดเยอะมากหลายคอนเทนต์มากเนื่องจากอยากจะให้พี่น้อง รู้ซึ้งถึงแก่นแท้การเลี้ยงสัตว์ พี่น้องทราบไหมครับว่าแก่นแท้ของการเลี้ยงสัตว์คือ การเข้าใจและการกำจัดพยาธิออกไปจากร่างกายสัตว์นั่นเอง ผมเคยเล่าให้พี่น้อง FC ฟังหลาย EP ว่า ชีวิตการเลี้ยงสัตว์ของผมเกือบไปไม่รอดเพราะผมไม่รู้จักพยาธิ ในที่สุดผมเกือบ พูดตรงๆนะครับเกือบเจ๊ง นะผมลงทุนเลี้ยงสัตว์เป็นล้านเลย พี่น้องครับผมใช้ต้นทุนหลักล้านเลยไม่ใช่ล้านเดียวด้วยนะครับ หลายล้านด้วยนะ ผมกู้เงินธนาคารออมสินมา ขุนวัวครับ กู้เงินธนาคารออมสินธกส.มา2ธนาคารมาขุนวัว แล้วผม ไม่รู้จัก การดูแลสุขภาพสัตว์ ที่แท้จริง และผมไม่มีหมอที่ เข้าใจเรื่องสุขภาพสัตว์ที่แท้จริงมาแนะนำ ผมเกือบเอาตัวไม่รอดครับพี่น้องเกือบเป็นหนี้เป็นสินมโหฬารเลย นะฮะเกือบซ้ำเติมชีวิตจากชีวิตที่เจ๊งๆมาจากธุรกิจค้าของเก่า ก็หันมาใส่การเลี้ยงสัตว์ทำปศุสัตว์ด้วยความคิดที่ว่ามันจะกู้หน้าได้นะครับจะกู้มันเป็นอาชีพที่เราทำได้ทำเป็น นะครับเพราะว่าวัวควายมันกินหญ้าแล้วอ้วน จริงครับพูดติดปากกันทุกคนพูดเป็นวัวควายกินหญ้าแล้วอ้วนเปลี่ยนหญ้าให้เป็นเงินเปลี่ยนหญ้าให้เป็นเนื้อเปลี่ยนหญ้าให้เป็นทองคำดำเป็นขี้อะไรอย่างเงี้ยถูกต้องครับไม่เถียง แต่ถ้าท่านไม่เข้าใจเรื่องพยาธิแล้วนะครับ ท่านจะเลี้ยงวัวควายป่วยเป็นโรค แล้วท่านจะเอากำไรจากที่ไหนมา นะครับควายวัวควายเป็นพยาธิภายนอกภายในท่านก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแล้วเป็นยังไง นะครับพยาธิภายนอกภายในเมื่อเป็นแล้วนะครับถ้าเป็นพยาธิใบไม้ในตับอาการก็จะเป็นซีดเหลือง นะพี่น้องทราบไหมครับพอมันเป็นแล้วมันจะซีดเหลือง มันเป็นพยาธิใบไม้ในตับมันก็จะลามไปอยู่ใน กระแสเลือดด้วย พยาธิใบไม้สามารถเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดได้สามารถเข้าไปอยู่ในปอดได้ทำลายจนหมดสิ้นครับพี่น้องผมเคยลงไว้แล้วใน EP ก่อนๆไปหาดูนะพยาธิใบไม้ในตับถ้าเข้าไปอยู่ในกระแสเลือดเรียกว่าพยาธิใบไม้ในกระแสเลือดรูปร่างลักษณะเหมือนกับพยาธิใบไม้ในตับทุกประการตัวมันก็เป็นมันเป็นตัวนะครับสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่ามันเหมือนใบไม้ขาวๆใสๆวุ้นๆนั่นแหละนะครับ แต่มันทำลายล้างครับมันทำให้เลือดสัตว์จาง ถ้าสัตว์เป็นพยาธิใบไม้ในตับแล้วนะครับมันจะเป็นเปิดอวัยวะเพศดูจะเห็นลักษณะซีดเหลืองออกส้มเลยครับ อันนั้นหนักแล้วนะครับ จะเสียชีวิตแล้ว นะแล้วเปิดตาดูก็จะเหลืองเปิดปากดูก็จะเหลือง สัตว์ก็จะผอมโซนะครับสัตว์ก็ผอมโซเป็นพุงโลก้นปอดอยู่อย่างนั้นนะครับ เลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนให้กินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วน พี่น้องก็หมอบางคนก็ซื้อยาบำรุงฉีดซินะครับซื้อยาบำรุงฉีดสัตว์ผอมก็ซื้อยาบำรุงฉีด ขอโทษนะครับถ้าไม่ขจัดพยาธิ ให้เอาโอ่งใส่แล้วก็เอาวัวใส่เข้าไปในโอ่งชุบมันก็ยังไม่หายเลยครับ ท่านต้องไปตัดที่ต้นตอต้องไปขจัดพยาธิใบไม้นะครับ ท่านต้องใช้ยาฉีดครับ ยากิน ขจัดไม่ได้นะครับ ต้องใช้ยาฉีด ผมเองผมต้องขอโทษพี่น้อง FC นะครับพี่น้องเก่าๆรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ได้เป็นหมอผมพูดชื่อยาไม่ได้พูดชื่อยาผิดกฎหมาย แต่ถ้าอยากจะรู้ชื่อยาว่าพยาธิใบไม้ในตับไอ้พยาธิภายนอกภายในที่ซันดาฟาร์มพูดเนี่ยมันเป็นอะไรมันยาแบบไหนหน้าตามันเป็นยังไงภาษามันเรียกอะไรนะครับ inbox เอาไม่ inbox เพจก็ได้หรือ ทักไลน์มาก็ได้ ID ไลน์ผม 093 195 1842 เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ที่หัวข้อคอนเทนต์นะครับพี่น้องจะได้ทักไลน์มา แล้ววิธีการทักไลน์นะครับไม่ใช่ว่า ฮัลโหลส่งรูปตุ๊กตามาโบกไม้โบกมือแล้วไม่พูดอะไรนะครับผมบล็อกทิ้งโดนผมบล็อกทิ้งนะครับ อย่าทำอย่างนั้นนะครับถ้าจะถามอะไรให้พิมพ์มาเลยครับอย่าสวัสดีอย่าส่งรูปตุ๊กตาสวัสดีมาไม่เอานะครับเราเป็นคนเจริญแล้วเราจะคุยอะไรเราต้องคุยมาเลยครับผมไม่ตรัสรู้ได้ว่าท่านต้องการจะคุยอะไรส่งรูปตุ๊กตามาสวัสดีเนี่ยผมไม่รู้หรอกครับ นะครับแล้วไม่ต้องพูดว่าสวัสดีทักทาย ท่านอยากจะรู้เรื่องอะไรท่านพูดมาเลยครับผมไม่ตรัสรู้ได้ว่าท่านอยากจะรู้อะไรสวัสดีทักทายผมก็ไม่ตอบครับผมทักไม่เป็น <laughs> เอาตรงๆนะครับผมเป็นคนพูดตรงนะ เมื่อเป็นพยาธิใบไม้ในตับนะครับ มันก็สามารถขจรกระจายไปได้ในปอดในกล้ามเนื้อในอะไรมันไปได้ทั่วหมดแหละนะมันกินพยาธิใบไม้ในตับพยาธิใบไม้ในกระแสเลือดเนี่ยมันกินน้ำเลือดน้ำเหลืองสัตว์เป็นอาหาร นะครับพอมันกินน้ำเลือดน้ำเหลืองสัตว์เสร็จแล้วมันก็เลือดสัตว์ก็จะจางสิครับทีนี้ เป็นไงครับ จางก็จะหมดแรงก็เหมือนคนเป็นดีซ่านคนเป็นดีซ่านก็หมดเลือดจางเหลืองตาเหลืองนะครับเป็นอย่างนั้นนะครับ อันตรายนะอย่าปล่อยให้เป็นพาหะนำโรคพยาธิใบไม้เกิดจากอะไรครับ น้ำที่มันกินเข้าไปนี่แหละครับ มันมีพยาธิใบไม้ มันเกิดจากกุ้งหอยปูปลานี่แหละครับเป็นสื่อนำ มันปล่อยไข่พยาธิเอาไว้ในน้ำ นะครับ พอวัวควายเราไปกิน มันหนีไม่ออกแล้วครับวัวควายมันก็ชอบกินน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติน้ำขุ่นน้ำขาวน้ำอะไรมันไม่สนใจหรอกครับมันหิวมันก็กิน นะมันก็ติดเข้ามา ติดเข้ามาก็เราก็มีหน้าที่ขจัดเลยครับ กำจัดมันนะฮะเราไปแก้ไขที่ต้นเหตุไม่ได้เราก็มาแก้ไขที่ปลายเหตุที่ตัวเหตุมันครับเราไปทำน้ำให้ใสสะอาดทั่วทั้งทุ่งไม่ได้เราก็มาขจัดพยาธิออกจากร่างกายสัตว์เราสิครับ นะฮะอันนี้พยาธิภายนอกภายในเนาะ พยาธิในลำไส้พยาธิในระบบทางเดินอาหาร ก็จะมีพวกเส้นด้ายปากขอตัวกลมอะไรพวกนี้นะครับสาคูแส้ม้าอะไรต่างๆเนี่ย พวกนี้นะครับ ที่ผมเคยอธิบายไว้แล้วว่ามันไม่กินอย่างอื่นเลยมันกินแต่หัวอาหารที่ วัวควายเรานะครับผลิตแล้วส่งเข้าไปในลำไส้เล็กเพื่อจะไปเป็นอาหารของร่างกายแต่พวกนี้นอนรออยู่แล้วครับตัวตืดนอนรอตอนแรกก็ตัว 2-3 เซน1 นิ้วพอมันได้กินอาหารที่วัวควายผลิตไปแล้วส่งเข้าไปจะไปบำรุงร่างกายมันก็กินก่อนกินเสร็จแล้วมันก็เจริญงอกงามจากตัวคืบตัวนิ้วมันจะกลายเป็นวาเป็นศอกขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะแพร่กระจายไปได้ทั่วร่างกายสัตว์ นะครับ แพร่กระจายไปได้ทั่วพยาธิเส้นด้าย ปากขอพวกนี้สามารถเข้าไปในตาก็จะทำให้ที่ว่าพยาธิขึ้นตานะครับตาคันตาอักเสบพอมันเข้าไปที่ตาเนี่ยครับเป็นพวกเส้นด้ายนะวัวควายมันก็จะคันใช่ไหมพี่น้อง พอคันเสร็จแล้วก็ใช้เท้าหลังเนี่ยเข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 ี่ยหรือไม่งั้นก็ถู ถูกับคอกถูกับต้นไม้ นะครับถูถูถูอยู่นั่นแหละพอถูเสร็จแล้วก็อักเสบเลยตาปริ้นตาแดงตาช้ำตาเป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองออกมา เนี่ยครับพยาธิขึ้นตาพี่น้องสังเกตเห็นเคยเห็นไก่ไหมครับ ไก่ก็เวลามันขึ้นก็จะขาวเต็มลูกตายุบยิบยุบยิบยุบยิบในตานะครับ วัวควายก็เป็นนะครับวัวควายนี่จะขึ้นตัวเติดขึ้นไปก็จะไปเป็นวุ้นๆใสๆอยู่ในลูกตา ลองสังเกตดูให้ดีนะครับสังเกตดูให้ดีบางตัวเนี่ยเป็นเยอะๆถึงขนาดออกทางก้นถ่ายออกมาเป็นกองๆเลยนะครับ ถ่ายออกมาเป็นกองๆเลยพยาธิระบบทางเดินอาหารผมอธิบายไว้แล้วต้องใช้ยากรอกเนาะต้องใช้ยาชนิดกินก็แล้วกันเอาพูดง่ายๆท่านจะ เอาไปหายาเม็ดยาผงยาน้ำอะไรก็เรื่องของท่านไปหาตามร้านขายยาแต่ต้องทำนะครับในกรณีลูกสัตว์ก็เกิดใหม่ก็วันแรกก็กรอกได้เลย นะแล้วก็เดือนนึงกรอกเดือนละครั้งละครั้งละครั้งจนกว่าจะถ่ายพยาธิได้ นะครับจนกว่าจะถ่ายใช้ยาฉีดได้ลูกสัตว์เนี่ยทั้งวัวทั้งควายนะครับต้องอายุ6 เดือนขึ้นไปถึงจะใช้ยาฉีดครับยาฉีดบางตัวมันไปยับยั้งการเจริญเติบโตของกล้ามเนื้อสัตว์ นะครับ ต้องเข้าใจตามนี้นะครับนะ ไม่ใช่ว่า เราจะรู้จักพยาธิแล้วที่มาของมันล่ะที่มาเราหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยพยาธิในระบบทางเดินอาหารนี้เพราะอะไรครับ หญ้ามันก็ อยู่กับดิน ดินมันก็เป็นศูนย์รวมของพยาธิไส้เดือนตัวตืดอะไรต่างๆนะมันเป็นศูนย์รวม เรารู้ที่มาของมันเราก็ทำอะไรไม่ได้ก็เหมือนพยาธิใบไม้ในตับที่มันมากับน้ำ เราทำอะไรไม่ได้พี่น้องเราไปแก้ไขจุดนั้น ได้น้อย มันได้น้อยเราก็มาแก้ที่ร่างกายสัตว์ดีกว่า เมื่อสัตว์เรารู้อยู่แล้วว่าสัตว์เรามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ยังไงมันก็ต้องติดพยาธิลำไส้ติดพยาธิทางเดินอาหารเราก็ถ่ายพยาธิให้มันพี่น้องครับ เอายากรอกมันไม่ใช่กรอกต้องกรอกทุกวันหรอกถ้าลูกสัตว์เดือนละครั้งถ้าเรากรอกไม่ได้เราก็ผสมอาหารผสมอาหารไม่กินก็ผสมลำผสมลำไม่กินก็ผสมหญ้าอะไรต่างๆผสมหญ้าผสมฟางในจุดหนึ่งที่เขากินนั่นแหละครับ นะ ทำวิธีไหนก็ได้ที่ให้เขากิน หลอกล่อเอาถ้าท่านไม่สะดวกเรื่องน้ำก็เป็นเม็ดแต่เดี๋ยวนี้ ยาพยาธิชนิดเม็ด เริ่มจะมีน้อยนะครับเริ่มจะขายไม่ดีเขาก็เลยเลิกผลิตเขาผลิตเป็นชนิดน้ำง่ายกว่าเนาะ เอาเป็นว่าเราเข้าใจตามนั้นนะครับผมสรุปให้ฟังเกี่ยวกับพยาธิวันนี้แล้วก็ยังมีพยาธิอีกตัวหนึ่งคือเม็ดเลือด พยาธิเม็ดเลือดก็พาหะก็คือโน่นนะครับเหลือบยุงลิ้นไรเห็บเหาอะไรต่างๆผมอธิบายไว้ละเอียดใน EP เรื่องพยาธิเม็ดเลือดแล้ว นะฮะเป็นแล้ว ป่วยแล้ว โอ้โหรักษายากนะครับรักษาบางทีต้อง 3-4 ครั้งฉีดยานะครับต้องใช้ยาฉีดเท่านั้นและใช้ดีเมื่อเอายา2ชนิดมารวมกัน ไม่ใช่มารวมกันนะฉีดคนละสลิงแต่ฉีดพร้อมกัน นะครับยาชนิดหนึ่งเป็นยาฆ่ากำจัดพยาธิเม็ดเลือดฆ่าเชื้อในพยาธิฆ่าเชื้อในกระแสเลือดโดยตรงยาชนิดหนึ่งก็เป็นยาฆ่าเชื้อเหมือนกันเมื่อใช้ยา2ตัวนี้ฉีดด้วยกันแล้วมันจะทำให้ประหยัดตัวยา ตัวเล็กใช้อย่างละ5ซีซีตัวกลางใช้อย่างละ10ซีซีตัวใหญ่ใช้อย่างละ15ตัวจัมโบ้ตัวบิ๊กๆเลย1ตันตั้งแต่500โลขึ้นไปใช้อย่างละ20นี่ครับดูสินะมันประหยัดยานะ แล้วได้ผลเห็นตาเปล่าเลย พี่น้องครับได้ผลเห็นตาเปล่าพี่น้องลองทำดูนะ ถ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้ใช้ยาฉีด3ชนิด ยากิน1ชนิดรวมเป็น4ชนิด รวมแล้วผมเรียกว่าพยาธิถ่ายพยาธิชุดใหญ่ครับพี่น้อง ถ่ายพยาธิชุดใหญ่นะอันนี้เป็นศัพท์ที่ผมบัญญัติขึ้นมาเอง ไม่มีในตำราไม่มีในนักวิชาการร้านขายยาไม่รู้ แต่ผมเรียกอยู่ติดปากติดประจำเลยคือพยาธิชุดใหญ่ในกลุ่ม FC ในกลุ่มลูกศิษย์ของผมจะรู้ดีว่าพยาธิชุดใหญ่มีอะไรบ้าง นะครับถ้าพี่น้องอยากรู้ว่าพยาธิชุดใหญ่มีอะไร เป็นเพื่อนไลน์มาครับ add เป็นเพื่อนไลน์มา แล้วถาม ไม่ใช่ add เป็นเพื่อนไลน์แล้วฮัลโหลอย่างนี้ผมไม่รู้นะครับว่าอยากจะรู้อะไรบอกมาเลยหรือว่าพิมพ์มาเลยว่าขอดูตัวยาถ่ายพยาธิชุดใหญ่ครับขอดูตัวยาถ่ายพยาธิชุดใหญ่ค่ะอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันผมจะส่งตัวยาให้ดูครับผมไม่มีคำว่าขี้เหนียวความรู้ผมไม่มีคำว่าปิดบังกับพี่น้อง FC คนเลี้ยงสัตว์ผมอยากให้วงการปศุสัตว์เมืองไทยเจริญงอกงามลุไปด้วยดีเลี้ยงแบบแข่งกันเลี้ยงแบบสนุกสนาน นะครับการตลาดมันจะได้ดีไปข้างหน้าในวันข้างหน้าการตลาดปศุสัตว์ดีพวกเราจะได้ตาใสลืมตาอ้าปากได้เทียบเท่ากับอาชีพอื่นๆที่เขาร่ำเขารวยกัน นะครับ คนเลี้ยงสัตว์นะครับ มันเป็นอาชีพที่เขารังเกียจ แต่เราสามารถยกฐานะเราได้ด้วยการที่เราดูแลสุขภาพสัตว์ของเราให้ดีๆ พัฒนาสัตว์ของเราให้ตัวใหญ่ๆมีคุณภาพตอบโจทย์กับการตลาด พี่น้องครับถ้าพี่น้องเข้าถึงเรื่อง หัวใจของการเลี้ยงสัตว์พี่น้องต้องรู้เรื่องการกำจัดพยาธิ สัตว์ครับ แล้วพี่น้องจะร่ำรวย จากการเลี้ยงสัตว์ครับ ทำไมพูดอย่างนั้น จะไม่ให้รวยได้ยังไงครับในเมื่อสัตว์เลี้ยงไม่ตาย จะไม่ให้รวยได้ไงครับในเมื่อสัตว์เลี้ยงอ้วนแข็งแรงใครเห็นใครก็ต้องหันทักว่าทำไมเลี้ยงอ้วนได้อ้วนจังก็เพราะเราถ่ายพยาธิไงครับ ไม่ใช่เพราะยาบำรุงดีนะครับผมบอกได้เลยครับให้ท่านเอายาบำรุงใส่อ่างกุชชี่แล้วก็เอาวัวควายลงไปอาบไปแช่ยังช่วยอะไรไม่ได้เลยถ้าท่านไม่ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ ต่อไปนี้ผมจะพูดแต่คำว่าพยาธิชุดใหญ่แล้วนะครับเมื่อรวมกันเสร็จแล้ว เนาะให้พี่น้องเข้าใจคำว่าพยาธิชุดใหญ่ให้ท่องแท้ แล้วท่านจะพบความสุขในการเลี้ยงวัวควายเลี้ยงสัตว์ครับ ผมขอพูดคำนี้เลยสมัยที่ผมเลี้ยงแพะแกะผมก็ถ่ายพยาธิชุดใหญ่ผมก็ happy ending ครับแพะแกะผมโอ้เดินออกแดดนี่ขนเงาวับ นะวัวควายผมนะครับ งัวเนี่ยสีขาวนี่คือขาวเลยขาวเป็นกระจกเลย เงาสะท้อนแสงเลย นะครับเนื่องจากในร่างกายเขาไม่มีพยาธิเขาก็สมบูรณ์เขาก็สวยถึงแม้เขาร่างกายเขาจะผอมแต่เขาก็ดูสมบูรณ์นะครับผอมเนื่องจากขาดอาหารนะในบางช่วงบางทีเราเลี้ยงมันก็ขาดอาหารเพราะหน้าแล้งอาหารไม่สมบูรณ์นะครับแต่ผมเอง เรื่องพยาธิผมให้มาเป็นระดับหนึ่ง เรื่องอื่นผมเฉยๆนะครับเรื่องอื่นผมเฉยๆตู้ยาผม ยาแทบจะไม่มีประจำเลยครับ ไม่มีเพราะว่าวัวผมไม่ป่วยผมไม่ป่วย นะครับผมถ่ายพยาธิทุกๆ6 เดือน แต่ช่วงไหนโดนยุงกัดเยอะช่วงไหนมีเหตุการณ์ที่ว่าเสี่ยงต่อการติดพยาธิผมถ่ายทุก4 เดือน ปีหนึ่งผมถ่าย3 หนบางปีแต่ที่ขาดไม่ได้เลยคือปีละ2 หน ผมไม่ใช่ถ่ายพร่ำเพรื่อไม่ใช่ถ่ายทุกเดือนนะครับแต่ในกรณีพยาธิเม็ดเลือดถ้า ดูแล้วไม่หายสังเกตจากอวัยวะเพศนะครับอวัยวะเพศซีดอวัยวะเพศขาว ตาเปลือกตาซีดเปลือกตาขาวเนี่ยถ้าเราถ่ายพยาธิเม็ดเลือดไปแล้วครั้งหนึ่ง ยังไม่หาย ให้ถ่ายซ้ำ ให้ถ่ายซ้ำอีกครับ15 วันซ้ำ15 วันซ้ำซ้ำจนสีของอวัยวะเพศจะดีขึ้นบางตัวผมซ้ำถึง4 ครั้งก็มีครับ นะฮะบางตัวผมซ้ำถึง4 ครั้ง มีควายของเสี่ยมนตรีที่ผมรับมาดูแลให้นะครับ ผมถ่ายพยาธิให้4 ครั้ง มีอยู่ตัวนึงครับ5 ครั้งด้วยซ้ำไป5 ครั้งแม่ของเพิ่มโชคนะครับ แม่เพิ่มโชคพร้อมนะครับหมดสภาพเลยจะเสียชีวิตอยู่แล้วมาถึงลงรถที่บ้านผมเนี่ยล้มเลยนะครับล้มเลยผมใจหายแวบเลยเนอะ เสียชีวิตก็ไม่รู้นะครับนึกในใจ ในที่สุดก็เอาฟื้นขึ้นมาตอนนี้อ้วนท้วนตอนนี้อ้วนมีน้ำมีนวลตั้งท้องแล้วนะครับเดี๋ยวจะ ประมาณเดือนหน้าก็จะส่งกลับไปให้เสี่ยมนตรีแล้วให้เขาไปดูแลลูกสาวเขาเอง นะครับพี่น้องต้องเข้าใจให้ดีนะครับเรื่องการถ่ายพยาธิถ้ามันมีอะไรติดขัดอยู่ในใจถ้ามันมีข้อสงสัยพี่น้องถามผมมาได้ผมไม่มีคำว่าปิดบังนะครับผมยินดีตอบทุกคำถามของพี่น้อง FC คนเลี้ยงสัตว์นะครับขอให้ถามอยู่ในกรอบขอให้ถามอยู่ในขอบเขตของเรื่องความเป็นจริง นะครับไม่ใช่ถามนอกลู่นอกทางถามแบบอวดถามแบบจะทดลองภูมิอะไรแบบนี้นะครับถ้าอย่างนั้นก็เราก็คุยกันไม่รู้เรื่อง นะเอาเป็นว่าผมหวังดีกับวงการปศุสัตว์เพราะฉะนั้น ท่านที่เชื่อ แล้วทำตาม เท่านั้นถึงจะคุยกันรู้เรื่องถ้าไม่เชื่อผมบังคับท่านไม่ได้หรอกครับเงินของท่านวัวควายเป็นสมบัติของท่านวัวมึงไม่ใช่วัวกูเพราะฉะนั้นจะมาให้กู จำจีจำชัยบอกคงเป็นไปไม่ได้ นะครับคงเป็นไปไม่ได้ท่านพิจารณาเอามีเหตุและผลประกอบเอาผมทำคลิปมาให้จนครบ4คลิปแล้วทุกพยาธิแล้วไปติดตามดูย้อนหลังนะครับคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายที่จะพูดเกี่ยวกับเรื่องพยาธิชุดใหญ่คือสรุปให้แล้ว นะครับคือสรุปให้แล้วก็ให้พี่น้องทำความเข้าใจถ้าไม่เข้าใจ ติดขัดตรงไหน สอบถามกันเข้ามานะมันมีช่องทางติดต่อกันเยอะแยะมี inbox เพจซันดาฟาร์ม inbox เพจซันดายาสัตว์นะครับ inbox เพจซันดายาสัตว์ inbox ในเฟซซันดายาสัตว์บ้านนา ในไลน์นะครับไลน์ซันดายาสัตว์นะ ก็ พิมพ์กันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น ในหัวข้อคอนเทนต์เดี๋ยวผมจะปักหมุด ID Line ของผมไว้ให้นะครับเผื่อพี่น้องที่ต้องการจะคุยเป็นการส่วนตัวก็ยินดีนะครับยินดีตอบสำหรับวันนี้ก็ขอให้พี่น้องทำความเข้าใจแล้วก็คิดจะเลี้ยงสัตว์แบบยั่งยืนอย่ามองข้ามเรื่องพยาธิชุดใหญ่นะครับสวัสดีครับ